นมัสเต สวัสดีค่ะทุกคน พบกับครูเกลืออีกแล้วนะคะ ใน หนึ่งท่า สาม นาที วันนี้นะคะ เกลือมีท่า basic basic พื้นฐานอีกท่าหนึ่งมาฝากกันนะคะ แต่ว่าท่านี้หลายๆคนติดปัญหาว่าทำยังไงขาก็ไม่ตรงชี้ขึ้นฟ้าสักทีในท่า shoulder stand ค่ะ เราไปฝึกกันเลยนะคะ ท่า shoulder stand นะคะ เป็นท่า inversion พื้นฐานนะคะ ที่หลายคนคิดว่าไม่ยากเลย แต่การที่เราจะทำขาให้ตรงสวยขึ้นไปแบบนี้ได้นะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการปรับขาของเราให้ตรงสวยกันค่ะ โอเค เริ่มต้นจากการเข้าท่า shoulder stand ก่อนนะคะ เลื่อนสะโพกมาอยู่ที่ปลายแมทเนาะ จากนั้นนอนหงายลงไป จะขึ้นจะลงต้องไม่ตุ๊บตับนะคะ ไม่เหวี่ยงขานะ เริ่มจากยืดขาขึ้นมา เก้าสิบ องศาก่อน ฝ่ามือกดพื้นไว้ จากนั้นใช้วิธีเกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วยกสะโพกของเราขึ้น อืบ ไม่เหวี่ยงนะ พอถึงตรงนี้แล้วค่อยๆเลื่อนมือมา support ไว้ที่กลางหลัง หลายๆคนขึ้นมาแล้วจะเป็นแบบนี้ พยายามปรับแล้วก็โอ้ไม่ตรงสักที ยากจังเลย มันหนักมากเลย ทำยังไงดี อ่า ทีนี้ให้เราค่อยๆ อ่า พับขามาด้านหน้าแบบนี้ก่อน เพื่อหา counter balance หรือถ่วงสมดุล แล้วขยับศอกค่ะ ขยับศอกทั้งสองข้างของเรานะ เข้ามาให้ใกล้กัน อ่า พอขยับศอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เลื่อนมือลงมา เลื่อนมือลงมาให้ต่ำ แล้วค่อยๆลองปรับขาดูอีกทีค่ะ อ่า ปรับขาดู ปรับขาดู แล้วขมิบก้นนะคะ เขม่วท้องเก็บ เราก็จะได้ shoulder stand ที่มีความมั่นคง แข็งแรง ขาตรงสวย ชี้ขึ้นไปแบบนี้ พออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ หลายคนอยากทำ variation ต่อ มี variation ให้ลองฝึกกันด้วยการขัดขาเป็นรูปดอกบัว ขาขวาทับหน้าขาซ้ายก่อน จากนั้นงอเข่าซ้ายมา ขาซ้ายทับขาขวานะ เป็นท่าปัทมาหรือดอกบัวนั่นเอง พออยู่ตรงนี้แล้วเราพับหัวเข่าลงมานะคะ จากตรงนี้เราจะหา balance แล้วค่อยๆเลื่อนมือของเราออกจากหลังทีละข้าง ทำเป็นชินมุทราก็ได้นะคะ วางไว้ที่หัวเข่า นะ กดไหล่แน่นๆนะ ไม่ลงคอ น้ำหนักพยายามไม่ลงคอนะ ยืดอกไว้ แล้วพอพร้อมแล้วนะคะ ก็เลื่อนมือขวามาทางหัวเข่าขวาอีกข้างหนึ่ง ก็จะได้ variation ของ shoulder stand ที่มีความท้าทายมากขึ้น จากนั้นเราคลายท่าเลื่อนมือมาจับไว้ที่ข้างหลังเหมือนเดิม แล้วคลายขาออก เวลาลงเหมือนกันนะคะ เราจะไม่เหวี่ยงตุ๊บตับลงนะ ให้เราค่อยๆคลายมือออกจากหลัง แล้ววางหลังของเราลง อ่า เอาขามาด้านหน้า เอามือเลื่อนมาที่สะโพก เกร็งท้องไว้ แล้วลดสะโพกของเราลงไปแบบนี้ ก็จะได้การขึ้นลงที่นิ่มนวลสวยงามนั่นเอง ให้ทุกคนลองไปฝึกกันนะคะ Shoulder Stand ที่น่าเบื่อง่ายดายก็จะเป็นเรื่องที่ท้าทายขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Namaste.